สวัสดีครับ วันนี้สวนลุงเหรกนะครับ ก็จะมา ปอก cempedakdurian นะครับ ต้นที่สวนเราเองนะครับหอมมากละ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะครับ cempedakdurian นะครับ อุ้ย ซีกนี้เหมือนไม่ค่อยมีอยู่ มันยังเปลือกยังแข็งๆอยู่นะเนี่ย เนื้อค่อนข้าง เดี๋ยวเราจะได้ชิม กันนะครับ cempedakdurian นี่เปลือกจะค่อนข้างหนานิดนะครับ อุ้ย เม็ดลูกไหนหล่น โอ้โหลูกนี้มี เนื้ออยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อกันนะครับ แต่เนื้อมันแบบ แลดูเป็นครีมมากเลย มาดูเนื้อข้างในก่อนนะครับ ผมขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ มีเม็ดข้างในนะครับ เดี๋ยวเราชิมเลยก็แล้วกัน เนื้อละเอียดเป็นครีมเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นใย แต่ อร่อยมาก cempedakdurian อร่อยมากนะครับ ให้ดู อร่อย สวัสดีครับ